ไปไหนครับ
ไปเก็บ ผักสลัดค่ะ ไปไหม
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาทำแปลงผักยกสูงกันนะคะ แปลงปลูกผักค่ะ ต่อแปลงผักแบบยกสูงเสร็จแล้วนะคะ มาดูการใส่ดินต่อละค่ะ
ลงไป2ชั้นแล้วนะคะ ต้องให้ได้ขนาดนี้นะคะ ชั้นบนดินจะดีที่สุด สิ่งที่เราอยากจะปลูก ผักชีฝรั่งนะคะ ผักชีฝรั่ง เป็นอันว่าเสร็จนะคะ แปลงผักของเรานะคะ ขนาดสูง 90 นะคะ ยาว 130 ลึกนะคะ หรือกว้างก็ประมาณสัก 30 นะคะ เราจะปลูกต้นหอมผักชีและใบสลัดกันนะคะ แปลงผักยกสูงค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูที่เขาเริ่มจะปลูกผักกันแล้วนะคะ เราก็เลยเตรียมตัวไว้ จะได้ปลูกผักสลัด กินกันเองค่ะ
ผักโรโกล่านะคะ ผักสลัด ความแบ่ง โตมากแล้วค่ะ ได้แล้วนะคะ ผักสลัดที่เราปลูกไว้นะคะ ผักโรโคล่านะคะ ทำสลัดนะ อร่อยมาก ของดีมีประโยชน์ปลอดสารพิษด้วยนะคะ
พริกนะคะ พริกแดงจินดา โหระพา อันนี้ต้นนี้เขาเรียกว่าต้นออริกาโน ผักชีกับตะไคร้นะคะ ตะไคร้ขึ้นแล้วนะคะ พริกแดงจินดาอีก อันอีกกระถางนึงนะคะ แล้วก็ใบกระเทียม อันนี้ใส่โมคิโต้นะคะ ลาบ ใส่ได้หมดเลย ดูนะคะทุกคนใบโหระพาที่เราไปเก็บมานะคะ เมื่อกี้นะคะ ที่เราปลูกไว้นะคะ เยอะมากเลยค่ะ กะว่าจะเอามา ทำ แบบลวกไว้แล้วก็เก็บไว้กินตอนหน้าหนาวนะคะ เพราะว่ามันเยอะเหลือเกินนะคะ
มาดูนะคะ สลัดที่เราเก็บเมื่อกี้นะคะ ผักโรโคล่านะคะ ผักโรโคล่า เรามาทำสลัดนี้นะคะ สลัดรวม ใส่ทุกอย่างที่มีในครัวนะคะ ผักปลูกเองนะคะ ปลอดสารพิษค่ะ ขอบคุณค่ะ